โอเคนะครับ วันนี้จะมาทำซีรีส์เล่น map Toilet นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการสมัครสมัครการสมัครกันเลย ว้าว โอเค อืมรหัสอะไรดี เรียบร้อย อย่าเซฟเอาไว้เนาะ ว่าผมจำรหัสผ่านไม่ค่อยได้ โอเค เอามาแล้วครับ เราจะมาทำซีรีส์ Toilet Tower Defense นะครับผม นะ ระหว่างที่ผมถ่ายคลิปผมก็จะแบบดูดูนู่นดูนี่ไปด้วยนะครับ ดูเวลาไปด้วย เพราะว่าผมแบบอันนี้นานไม่ได้เนาะ เพราะผมตัดใน โอ บี เอส ไม่เป็น ส่วนไอซีรีส์อันนั้นอะ เดี๋ยวผมจะมา ทำทีเดียวเลย จะแบบ จะมาข้ามวันไปเลยเพราะว่า อันนี้ไง นี่นะครับ ไอ ดี ใหม่แกะกล่อง S P เพชร เอ้ย เออ พิมพ์ผิด มันคือ ยูนิตนี่ว่ะ คือถ้าเราขอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ เนาะโอเค เพราะว่าเราขอไม่ได้เนาะ เดี๋ยวฟาร์มเลย ปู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 ไทยอร่อยถูกใจถูกใจทุกคน ปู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 ไทยอร่อยถูกใจถูกใจทุกคน ปูปูปูไปปู ปูปูไทย ปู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 ไทยอร่อยถูกใจเด็กเกย์ทุกคนเฮ้ย ปุ้ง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  ปรับกราฟิกก่อน นี่นะครับ รหัสใหม่แกะกล่อง เราจะทำเป็นซีรีส์ เจ็ดวันเนาะ ซีรีส์ทำเป็นเจ็ดวัน เราจะทำทั้งหมดเจ็ดวัน เจ็ดเป็นเจ็ด อี พี หรือเราอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะผมจะต้องไปฟาร์มพวกเพชรเนาะ เอาเอาไว้ไปขายให้เพื่อน โรลิตขายเพชรราคาดีไง <laughs> ดีสุดในห้อง เพราะมีเราขายคนเดียว ปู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 ไทย อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคน ปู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 ไทย อร่อยถูกใจเด็กใต้ทุกคน เฮ้ย มัวแต่ร้องหลุดแล้ว ไม่ ไม่ดอด แม่ยอดยายี โอเค เฮ้ย จืดเสียงดังเฉยเลย เฮ้ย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 เริ่มมันเหลือตั้งตั้งนิดเดียว น่าจะแพ้แล้วตอนนี้ ได้มาแค่นี้เอง เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ปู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  ปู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 ไทยอร่อยถูกใจ เด็กตายทุกคน ทำแค่นี้มันมันผ่านมันก็ผ่านมาเยอะเลย จะทำเป็น อี พี ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ปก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  ปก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  ปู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 ไทยอร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคน ปล่อยหลุดไม่เป็นไรมั้ง ฟาร์มไปเรื่อยๆ เราจะไม่มีแบบเร่งความเร็วนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจขี้เกียจเชื่อมคลิป เชื่อมคลิปไม่เป็นด้วย ผมเชื่อมคลิปไม่เป็นก็ต้องขอโทษนะครับ ผมถ่ายในคอมในคอมผมเชื่อมคลิปไม่เป็น คือในคอมผมตัดคลิปไม่เป็น ผมไม่รู้จะใช้โปรแกรมอะไร เพราะผมไม่มีโปรแกรมใช้ผมมีแต่ โอ บี เอส ที่ถ่ายได้ อืม แค่นั้นแหละ ปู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 ไทย อร่อยถูกใจ เด็กไทยทุกคน เด็กไทยนะไม่ใช่เด็กไทย อะไรแม่ หืม ดูเอาแม่ ไม่รู้หรอกนะว่ามันร้อนหรือยัง อุ้ย ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ ปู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 ไทย อร่อยติดใจ เด็กไทยทุกคน ก็น่าจะแพ้ตอนนี้แหละค่ะผม น่าจะแพ้ตอนนี้แหละ นี่เจ็ดนาทีแล้วนะ เอาไง ผมบอกแล้ว เดี๋ยวอีกสักตาน่าจะได้แล้วมั้งครับ
แล้วไข่ต้มน้ำทิ้งไว้เลย
แม่ต้ม มันยังไม่ร้อน
ไม่ร้อนอะไรต้มตั้งนานแล้ว
เหรอ ปุ๊บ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  เฮ้ยกันเลย ซีรีส์อาจจะล่มก็ได้นะครับ ผมจะลองไปหาโปรแกรมตัดต่อฟรี
แล้วกินข้าวเที่ยงแล้วยังกินแล้วใช่ไหมออกมากิน
กินแล้วว่า
โอเคโอเค เราจะพูดหากิน
แม่ไปหากินแล้ว
ฮะ
แม่ซื้อแม่ไปซื้อกับข้าวกินแล้ว
โอเคโอเคดีแล้วทำอย่างนั้น
โอ้ย ปวดหัวเล็กน้อย
แล้วว่าใครเอาไปแช่ไว้เนี่ย
หืม น่าจะพี่นี่มั้ง
มันอะไร
โอเค
พอแล้วมั้งให้มันมาแล้ว
ฟาร์มยาวๆนะครับ ฟาร์มยาวๆ ชิวๆ ฟาร์ม ฟาร์มยาวๆ ชิวๆ นี่ ตีแบบโปงลาง โปงลาง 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 โปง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  วง ปวงลาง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  ปวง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  ยังไงมันก็แตกอยู่ที่เวฟที่หกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรละ พวก นี่ไง พูดแล้วไม่ทันขาดคำ แตกที่เวฟที่หกนะครับ คลิปนี้แบบจะยาวๆเลย ถ่ายยาวๆ นี่ มีจะมีเงินอยู่หนึ่งร้อยเนาะ ซูมไปเลย ในอันคอมมอน เดี๋ยวเราไปลองขอเพชรในเทรดดิ้งพลาซ่านะครับ ไม่ก็ขอตัวฟรี กล้าขอผมเหรอพี่ ผมไม่มีตัวจะใช้นะ ไป Trading Plaza กันเลยเจ้า บางทีคลิปนี้อาจจะถ่ายเป็นชั่วโมงก็ได้นะ ใครจะไปรู้ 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 คลิปนี้นะครับ เป้าหมายของเราก็คือ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหาก่อน ว้าวสแกรี่ เป้าหมายของเราก็คือ Titan Clockman นะครับผม นี่ Titan Clockman เป้าหมายของเรา ไม่ก็จะเป็นตัวของเจ้ากรีนเลเซอร์นะครับ เป้าหมายของเราในการทำซีรีส์นี้นะครับผม Clockman ไม่ก็ Green Laser นะครับ หรืออาจจะเป็น Upgrade Mate Camera นะ Camera Man นะครับ เพราะว่าคือผมจะแจก ไอ ดี นี้นะครับ หลังจากที่ทำทำคลิปเสร็จเนาะ แล้วก็ทำ challenge เสร็จ ทำทำซีรีส์นี้เสร็จเนาะ อืม ผมจะแจกรหัสนี้ แบบฟรีๆนะครับ เออแจกมันก็ฟรีอยู่แล้วเนาะ นี่ไง มันก็จะมีคนนี้เขาขายฟรีขายศูนย์เพศแบบเนี้ย แล้วก็ใช้แล้วก็ได้ตัวมาใช้เล่นละ นี่ ยูซีวีเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ก็ดีอยู่ เราเราขอเพชรหน่อย อ่าเราเราจะพิมพ์แค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาตัวฟรีต่อเลย อ๋อ อ๋อ ตัวศูนย์เพชร เดี๋ยวเรามาหาก่อน ซีรีส์นี้ทำง่ายๆ ชิวๆ เดี๋ยวหา <laughs> อันนี้ก็หวังมากเกินไปแล้ว อืม โอเคนะครับ ไม่มี ไม่มีแล้ว เล่นห้าแมตช์ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลย เราจะใช้แค่ lucky Speakerman ตัวเดียว เอ้า เอ้า ลืม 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 แป๊บนึงทับล็อบบี้ก่อน เอ้า เรียบร้อยครับ ทับล็อบบี้แล้ว กลับไปแล้ว ว้าว เล่นต่อเลย เราจะมาเล่นทางด้านของ อีสเตอร์เหมือนเดิมนะครับผม เพื่อเราที่จะได้ฟาร์มเพชร ฮะ นี่มาเล่นอีสเตอร์เหมือนเดิมเลย เอ้ย เอ็ก เอ็กไอแลนด์นะครับ คลิปนี้ นั้นหลังจากแพ้รอบนี้ก็จบคลิปพอนี้ เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตามัวมัวสาว ชิวๆนะครับ ชิวๆ เฮ้ย คลิปนี้แบบเล่นแบบชิวๆ เดี๋ยวเราจะทำซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะไม่แจกรหัสเนาะ ตอนแรกผมว่าแจก เดี๋ยวถ้าผมได้ตัวอะไรตัวหนึ่งมา ผมจะพิมพ์ในชุมชนเนาะ พิมพ์มานู่นนี่นี่นี่ สุ่มแจกนะ สุ่มแจก เดี๋ยวผมจะแจก ตามชื่อที่ให้มา เดี๋ยวถ้าคลิปเนี่ยมียอดวิวประมาณ ห้าหก วิวนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเอิม อะไรดี สัก legend สองตัว legend สองตัวผมจะแจกในชุมชน แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็น legend ตัวอะไร อาจจะเป็น legend ของ Easter Egg ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Leprechaun ก็ได้นะครับ แต่ Leprechaun ผมไม่ผมไม่แจกหรอก ผมมีตัวเดียวผมจะเก็บสะสมไว้ แต่ที่ผมจะจะพูดเลยก็คือ ผมจะสุ่มแจก จะเป็น legend จะเป็นแบบว่า laser cameraman หรือแบบตัวอะไรก็ได้ที่เป็น legend นะครับผม หรือว่าจะเป็น legend จากอีสเตอร์นะอืม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบเท่าเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันคลิปต่อไปเลยพิวมามาฟิจองว่า